วันนี้เชฟเตรียมเมนูต้อนรับอากาศหนาวมาให้ครับ เมนูแกงยอดมะระปลาย่างครับ ซดโล่งๆคอเลยครับ ต้มน้ำให้เดือดเลยนะครับ แล้วนำปลาย่างสองตัวครับ ลงไปต้มให้นิ่มเลยครับ เมื่อต้มนิ่มแล้วนำขึ้นมาฉีกเป็นชิ้นๆเลยครับ พอดีคำนะครับ ฉีกออกมาแล้วก็จะได้ชิ้นประมาณนี้ครับ ตามภาพเลย เตรียมเห็ดนางฟ้าหนึ่งร้อยกรัมครับ นำมาหั่นโคนออกนะครับ แล้วก็ฉีกเป็นชิ้นๆเช่นกันครับ ยอดมะระประมาณหนึ่งร้อยกรัมครับ นำมาเด็ดยอดเตรียมไว้ก่อนเลยนะครับ เอาแต่ยอดๆนะครับ เพราะว่าก้านเขาค่อนข้างแข็งมาก ขั้นตอนต่อไปครับ ตะไคร้หนึ่งต้นครับ หั่นเล็กๆ แล้วก็ลงไปพร้อมกับหอมกระเทียมครับ พริกจินดาแดงอีกประมาณสิบเม็ดครับ แล้วก็ใบมะกรูดฉีกนะครับ นำลงไปเลย แล้วก็โขลกให้ละเอียดเลยครับ เริ่มตั้งกระทะครับ แล้วนำเครื่องที่เราโขลกเมื่อกี้ลงไปเลยครับ เริ่มคั่วให้หอมเลยนะครับ เติมน้ำเปล่าลงไป ห้าร้อยมิลลิลิตร ครับ รอจนน้ำเดือดนะครับ แล้วก็ใส่ปลาย่างที่เราได้เตรียมไว้เนี่ยลงไปเลยครับ ตามด้วยใบมะกรูดฉีกนะครับ แล้วก็พริกจินดาแดงอีกประมาณ หกเจ็ด เม็ดครับ แล้วก็เห็ดฟางครับใส่ลงไปเลย รอจนทุกอย่างสุกให้หมดครับ แล้วก็มาปรุงรสชาติกันครับ น้ำปลาร้าสองช้อนโต๊ะครับ ผงปรุงรสอีกสองช้อนชาครับ ตามด้วยยอดมะระที่เราเด็ดไว้ครับ ลงไปเลยครับ คนๆกดๆลงไปครับ ให้ยอดมะระสุกให้หมดเลยนะครับ รอจนน้ำเดือดอีกทีหนึ่งครับ ถือว่าเป็นใช้ได้เลย เมนูนี้รสชาตินัวครบรสมากๆเลยนะครับ ซดกินหน้าหนาว คงจะโล่งคอและก็เหมาะมากๆเลยครับ ลองทำทานกันดูครับ หนาวนี้พึ่งเมนูนี้ได้ครับ